อ่ะพี่เป็นไงบ้างวันนี้อ๋อ
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมคือว่าพลาดครับ
พลาดจังจังหวะอ๋อยกสามอยู่สั่งเลยเลยใช่ไหม
ครับพลาดเร็ว ครับผมครับ ยังไม่ได้องค์ในตีตอกอะไรยังไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ อืมโอ้โห
เพิ่งมายกสองเอง
ครับ แต่ยกแรกนี่ชกได้ดีเลยนะ
ครับนั่นแหละ
เออขึ้นนำขึ้นนำก่อน
ครับ
โอ้น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างโอเค
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ
โอเคครับผมครับ
มีโอกาสแก้มือใหม่นะ
ครับผมครับผม
อ่ะนี่ฮะ น้องก็ยังนั่นอยู่ โอ้โหโอ้โหไปพลาดนี่ฮะ เป็นไงบ้างจังหวะจังหวะที่มันโดนมันยังไงเราไปพลาดยังไง
อ๋อชกชกอยู่อยู่ดีๆก็ลงไปนั่งเลยครับงง
เหรอตอนนั้นไม่รู้เลยเหรอว่าจังหวะแข้งซ้ายเขาตวัดมา
ครับผม ไม่ครับ
จังหวะที่เราเตะด้วยนะโอ้โหเอาเอาเอาไม่เป็นไรอ่ะเอาบอกเพื่อนมาหน่อยเอา
ครับ ก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครับ ขอโทษปาฉุนปาเดียครับผมวันนี้ทำให้ผิดหวังครับผม
อืม อ่า อ่าอ่าโอเค
ไม่น่าจะกลับไปตั้งใจซ้อมใหม่ครับ
เอาใหม่นะ อยากแก้มือไหม
ครับผม
อยากแก้มือไหม
ก็คงต้องทำฟอร์มเหมือนนะเพราะว่า
อ่าอ่าอ่าน้ำหนักนี้เป็นไงบ้างโอเค
ก็โอเคครับผมน้ำหนักมาตรฐานเกินอยู่
อืม เอาละครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องนะฮะเพชรสยามนะครับ ผม อ่าน้องนี่น้องก็เต็มเหนียวแล้วนะครับ ผมพลาดกันได้เนาะสวัสดีครับ ครับอ่ะสู้ๆน้อง